ได้แก่ทีมครับทีมรางวัลชนะเลิศในรายการซีไดมอนด์คัพครั้งที่2ได้แก่ทีมโยธารักษ์ FC X กับเจริญชัยฟู้ดครับ
กับเจริญชัยฟู้ดและประสบความสำเร็จพวกเขาคว้าเงินแสนกับซีไดมอนด์คัพครั้งที่2ครั้งนี้ไปยินดีกับคุณธวัฒน์โยธารักษ์ ในนามของซีไดมอนด์คัพครั้งที่2ขอบคุณทุกทีมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่อยู่กับเราจนถึงวินาทีสุดท้ายของเกมแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ
ก็อย่างที่บางต่อและผมพูดเอาไว้ทุกเกมที่เราไปบรรยายทุกเกมที่เราไปสร้างสีสัน ก็ไม่มีงานใดที่ไม่มีวันเลิกลานะต่อนะแล้วก็